สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมนี้กันค่ะ ที่ชื่อว่า Even Steven Odd ค่ะ เกมนี้เป็นเกมแนวทอยลูกเต๋าแบบ real time real time คือแบบทุกคนต้องเล่นแบบแข่งกัน มีการบวกเลขนิดๆหน่อยๆ ซึ่งแบบเกมตัวนี้เล่นได้ 2-4 คน แนะนำตั้งแต่อายุ 8 ปีขึ้นไป จริงๆ หญิงเคยเล่นอยู่หลายเกมนะ ซึ่งเป็นเกมที่แบบเหมือนแฝงแนวแบบคณิตศาสตร์ ซึ่งตอนแรกไปเล่นเกมหนึ่งชื่อว่า Take It or Leave It แล้วก็ชอบมากคือตัวเกมอ่ะมันจะมีเหมือนแต่ละคนมีการ์ดคำสั่ง ซึ่งแบบเป็นความลับแม้เป็นการ์ด objective ซึ่งเราจะต้องแบบหยิบลูกเต๋าให้ได้แบบให้ได้ตามที่แบบเอ้ยตัวการ์ดเราเป็น objective ของเราทำได้ก็จะได้แต้มซึ่งแต่ตัวเนี้ยจะมีความคล้ายนิดๆมีบวกเลขนิดๆหน่อยๆแต่จะมีความตื่นเต้นในการแบบมีความ real time เข้ามา เกมมันจะตื่นเต้นแล้วก็แบบบีบหัวใจยังไง เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ เกมนี้เราก็จะมีตัวบอร์ดสำหรับวางเซตลูกเต๋าคนละหนึ่งลูก
อ่า
ลูกเต๋าเนี่ยเราจะมีลูกเต๋าสี3ลูก ลูกเต๋าขาว3ลูกไอตัวนี้คือเจ้าตัวสตีเฟนเดี๋ยวเราจะเปิดการ์ดคำสั่งมันจะบอกว่าไอ้6ลูกเนี่ย เขาต้องการให้เราทอยได้ลูกอะไรบ้าง
อ่าฮะ
อ่า
ใครทำเสร็จให้เอามาวางตึ๊ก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 แล้วหยิบ
สตีเวน
เราจะได้แค่10ใบจริงๆกติกาเล่น10ใบใครเยอะ
โอเค
อ่า
สุดชนะ
อ่า
อ่านการ์ดก่อนเราค่อยทอยพร้อม
อ่านการ์ดก่อนอ่าน
อ่าโอเค
กัน
การ์ดก่อน
โอเค
เอา
พี่เล็กเตรียมแบบ
ก่อนอ่านแป๊บนึ
อ่า
งทุกคนเตรียมมาอันไหนที่เป็นดาวจริงๆมันจะบอกว่าเป็นการ์ดง่าย
อ่า อ่า
การ์ดง่าย
เราแรกๆง่ายๆก่อน อันนี้มันบอกว่า
ขาวเลขคี่
เลข
color เลขคู่
อ่าสีเลขคู่
ขาวเลขคี่สีเลขคู่ เวลาวางอ่ะ
ไม่จำเป็นต้อง1 2 3นะแค่ขอขาวขาวเลขคี่
ไม่จำเป็นต้อง 1 2 3 แต่ว่าจริงๆเราเอาเรียงละกันมันจะได้ตื่นเต้น 1 2 3
ผมเอางั้นเลยเหรอ ขาวเลขคี่
ขาวเลขคี
ขาวเลข่คี่ขาวเลขคี่ขาวเลขคี่อันนี้คู่
นี่ชนะชัวร์
ขาวเลขคี่
ขาวเลข
มัวแต่แยกอยู่ว่า
ขาวเลข
คี่
เกิดอะไรกับชีวิตกู
คี่
ชนะแล้วอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> ทอยสองครั้งได้
เดี๋ยวล็อกเต๋าวะเนี่ย
นี่
โห
สุดยอด
เขาอี
ขาวเลขคี่เมื่อกี้ทอยได้ตึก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 เลยครั้งที่สองครั้งที่
โอ้โห
เออว่ะเออว่ะ
สอง
เมื่อกี้มึนอยู่ว่าขาวเลขคี่
เอาใหม่เอาใหม่ขาวเลขคี่
บอกแล้วพี่เล็กไม่ธรรมดา
นี่ยังไม่ตื่นเลยแต่ขาวเลขคี่คืออะไรวะ
ขาวเลขคี่
เออ
ต่อไป
อันนี้
ขาวเลขคี่เหมือนกันแต่คราวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น1
อ่า ไม่จะเป็นต้องเรียง
2 3 4 5 6
เรียกอะไรก็ได้ขาวเลขคี่สีเลขคู่
เลขคู่
ชนะแน่นอนสองซ้ำ
1 2 3
ขาวเลขคี่สีเลขคู่
ขาวเลข สีเลขคู่
ไม่ได้เลย ขาวเลขคี่
โอ้โห คู่
ชนะ
สี
คู่
ได้แล้ว
เลข
อ้าวเหลือลูกเดียว
ฮ่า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  ขาวเลขคี่สีเลข
จะมานั่งขี้ขี้คู่คู่อยู่เนี่ย
แม่งขี้ขี้คู่คู่อยู่เนี่ย
มัวแต่ท่องอยู่น่ะ
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
ออวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอด
พี่เล็กแม่งเสร็จการชัวร์
ถ้าแพ้นี่
พี่เล็กเสร็จอันนี้คือทุกลูก
ทุกลูกต้องเป็นหนึ่ง
หนึ่งหมด
ทีเดียวได้
ไม่สนว่าสีหรือขาว
1 2 3
สอง
เกินไปแล้วทีเดียวได้อะคนหรือเปล่า
หูแม่งได้6เต็มเลยเว้ย
อุ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว
คำสาปหายคำสาปหายเอาคำสาปหาย
แย่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเ
โอ้โจ
เฮ้ยทำไม
ฮ้ย
โอ้โจ
หญิงได้
กิ้ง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 ฮึบ
โอ้โจ
ทำไมหญิงได้เร็ว
โอ้โจ
ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โจ
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หญิงได้เร็ว
เฮ้ยมันไม่มาเลยไม่มาแต่สองได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โหพี่เล็ก
คำสาปหาย
คำสาป
ถึงพี่จะเป็น one point man
แต่มันก็ไม่มาในรอยที่อยากให้มา
ใช่
เมื่อกี้
อันนี้มาบอกว่า three pair ต้องเป็น3 คู่
สามคู่ที่เป็นเลขคี่ด้วย
โดยที่เป็น อัดฮะ
หนึ่งเลขคี่ด้วย odd number 1 3 5 ด้วย
ต้องเป็นคีย์ด้วย 1 3 5 มัน
คู่หนึ่งคู่สามคู่ห้าเอาง่ายๆ
เอาง่ายๆไม่ได้ไม่ได้
คู่ 1คู่1ก็ไม่ได้เหรอ
คู่หนึ่งคู่สามคู่ห้าเนี่ยมันกำหนดแล้ว
ต้องเป็นคู่ 1คู่3คู่5แล้วต้อง
ถูกต้อง
เป็น
สีต่างด้วย
สีต่างด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
2 3 1 3 5 1 5 1 3 5อะไรวะเนี่ยงง1นี่ไงโอ้1
เฮ้ย โอ้โห ชิว ชิว
3 5 1 3
คู่หนึ่งคู่สามคู่ห้า ทำไมกูได้แต่หนึ่งในนี้
เฮ้ย
3 3เฮ้ย
ทำไมกูได้แต่หนึ่ง
เฮ้ยเร็วว่ะ
อะไรเนี่ย
สุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะ
เอาไป
ชิวมา
อะไรเนี่ย
นี่กี่ใบละ
โผล่มาสองทีนี่
4 ใบละ 4ใบ
ชนะแค่อันแรกอันเดียว
ได้แล้ว เฮ้ย เอา
six of a kind
หกอันเหมือน
หกอันเหมือน
6เหมือนเลขอะไรก็ได้
พระเจ้าเมื่อกี้1 1 1ไปหมดแล้ว
leader choice ด้วย
อ้าวโอ้โห
Leader choice แล้วใครเป็น leader อ๋อหญิงเป็นเลย
คือ leader
ไม่คนอ่านคนอ่านคนอ่าน
คนที่ชนะรอบ
มันจริงๆมันผัดกันอ่าน
คน
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรคนชนะรอบที่แล้ว
อ่ะถือ ให้ถูกละหมู
ได้
เบอร์อะไร
เราอย่าเลข 1
เอ้ย ยังไม่หนึ่งเราองค์กลางๆสาม
เอา
โอ้โห
3 3
หนึ่งสามหกลูกหนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้โหนี่ครับโกงครับ
เจี๊ยกเลยว่ะไม่ได้สักลูกเลย
ทำเสาไว้แล้วครับ นี่ครับคนเลือกเองครับเหมือนแบบกำหนดโชคชะตามาเองครับนี่
ไม่ได้สักอันเพิ่งได้
นี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อีกลูกเดียว
เฮ้ย
อีกลูกเดียว
เดี๋ยวจะโดนแซงอย่างนี้เหรอ จะโดนแซงอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยจะโดนแซงอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะโดนแซงอย่างนี้เหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
3ใบแล้วนะ
ยังไม่ได้เลย
กระจอกมาก
ไม่เมื่อกี้ขึ้นสี่ลูกมาตั้งแต่ทอยรอบแรกอ่ะ
บอกเลย กระจอกมาก
โอ้อะไรวะ
อันนี้ total of color dice
เลขสีบวกกันต้องมากกว่าเลข
ขาวบวก
ขาว
อ่ะ
กัน
บวกกัน
เลขสีบวกกันต้องมากกว่าขาวบวกกันโอ้โหนี่
โอเค
ก็คือขาวต้องน้อย
สติต้องมา
ขาวต้องน้อย
หนึ่งสอง
1 2
ใช่ไหม
สาม
3
สีบวกกันกูหนึ่งหมดเลยสี
โอ้โห โอ้โหช็อกเลยเนี่ย
นี
อุ้ย
เอ้
่
ได้เลยดูซะก่อนดูความเมฟ
ย โอ้โห โอ้โห
6 6 6 6 1 1
โอ้โห
เมื่อกี้ สีบวกกันได้ขาวมากกว่าสีแม่ง1 1 1จะเยอะกว่ายังไง
แล้วพี่ต้องขาวน้อยกว่าพี่เอาขาว6 6ทำเพื่อ
เอาเหรอ
ฮะ
เมา
ฮะ
เมา
พี่แม่งละเมอว่ะ อะไรเนี่
เกมนี้นอกจากความไว
ย เราเล่นกันแค่10ใบเองนะคะนี่ 6ใบนี่
ชนะอันแรกอันเดียว
ต้องมีสติด้วยเกมนี้
อะไรอ่ะ
บวกกันให้ได้10
เฮ้ย
ฮะบวกให้ได้10
ไอ้10พอดีใช่ไหม
แป๊บนึงเราต้องวางลูกเต๋าตามนี้ปะ
สีตามนี้ด้วย
ตามนี้ตามนี้
ต้องวางให้เป็นลูกขาวลูกเดี๋ยวก่อนนะ10 10 6ลูกเท่าไหร่
หนึ่งสองสามไม่สนแล้ว
ขาว 10
ต้องน้อยๆเอาน้อยๆ
น้อยน้อยน้อย
เอาน้อยๆอุ้ยเมื่อกี้เหมือนจะทอยได้2นะ
เดี๋ยวนะ
เรื่องน้อยขอให้บอก
ต้องดูตำแหน่งด้วย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เรื่องน้อยขอให้บอก
7อุ้ยเหลือ2กับ 1
เรื่องน้อยขอให้บอก
เชี่ย
เหลือ2กับ 1 2กับ1
ไม่ได้
2ใช่ป่ะเนี่ย2 4 6 8อุ้ยใกล้แล้วเนี่ยอ๋อ
จบ
อ้าวผิดตำแหน่ง
มันคือ 2กับ1 นั่นเอง
จบ
คุยได้แล้ว
จบจบจบ
ตึกตึกเดี๋ยวดิดูก่อน
อะไร
ตึกตึกไม่ได้ดิพี่เล็กเขาเรียกผิดฉันได้
คือมันกลับหัวมันเลยงง
ไม่เกี่ยวเหอะจริงๆถ้าพี่เอาเรียงตามนี้มันก็ได้เหมือนกัน
เออว่ะทำไมโง่วะขาวสองอันนี้
เออ
เมื่อกี้ได้แล้วอะ
ไม่ได้พี่เพราะเราคุยกันแล้วว่าเราต้องเรียงด้วย
พูดเองด้วย
คือจริงๆตามในรูบุ๊กไม่ได้บอกว่าพี่ต้องวางลูกขาวลูกสีตามคำสั่งหรือเปล่าแต่เมื่อกี้เราบอกแล้ว
เออ เราคุย
ว่าเราเอา
เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆได้
<laughs> ใช่
แล้วก็มาสลับมั่ว
ไม่ ไม่ต้องทำอะไร
อะไรวะ36แพ้ไปเลยไป
เดี๋ยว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 36คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ
บวกกันให้ได้ 36 ก็
หกลูก หกลูกได้ 36
ก็คือทุกลูกต้อง 6หมด
6 6 ลูก
เออแล้วตึก <laughs> โอ้ย
เราต้องเรียงตามนี้นะต้องเรียงตามนี้นะ
หัวระเบิด โอเค โอเคโอเค
one two three
6
หกหกอ่ะหกหกเดี๋ยวดูตำแหน่งด้วยกลัวมาก
มาแล้ว 6 6 6นี่1ไม่ชนะชนะ6ก็ยังดี1ไม่ชนะชนะ6ก็ยังดี1 ไม่ชนะชนะ6
เดี๋ยวนะ
6ครบอะไรอะทุกคนแสดงความสามารถออกมาหน่อย
เดี๋ยว
1 2 3 4 5 6 7 8อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ฮะโห
เชี่ย โอ้โห
บวกกันให้ได้18
เออเอามา
บวกให้ได้ 18
18 อะไรก็ได้ใช่ไหม
6 3ลูกก็ได้แล้ว
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ดิต้องใช้
บวกให้ได้ 18
ที่เห
ลูกเต๋าอ่ะ
ลือก็ไม่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
รอเลย
ประมาณ3 4
1 2 3
เออ โอ้มีกะเกณฑ์ด้วยใส่หนึ่งใส่สองมากันแล้วไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะ
ไม่สนละใส่มันให้หมดเลย เท่าไหร่แล้ววะ
เท่าไหร่แล้ววะ
เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
อะไรแล้วเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
4 8
หนึ่งเออเออ
3อะไรอะ
เฮ้ยมึงโกงเหรอวะ
ไม่โกง
นับก่อนนับก่อน
นับได้อะดูนับได้
คือยังบวกนิ้วอยู่เลย
3 9 10 11 12 18ว่ะ
นับได้ เออเห็นไหมโอ้
ฉันยังบวกเลขไม่เสร็จเลยนี่เราเล่นกันกี่ใบแล้ว 6 7 8 9เอ้ยนี่ใบสุดท้ายแล้วนะ
เมื่ อกี้ยังไม่ตื่น เฮ้ยไม่เป็นไรไม่โหลเป็นพอ
พี่ ถ้าพี่ไม่ได้คือพี่กระจอกมากพูดเลย
พี่โหล
มีคนเคยกล่าวไว้ว่า
ว่า
Don't try to be the best
เอ อ
be the first นี่ชนะอันแรกอันเดียวก็ถือว่าชนะ
งี้ก็ได้เหรอ
ตึง
แปลว่าฉันได้มา6ใบคือ
ไม่มีค่า
คือ ถ้าอันแรกพอ
เลขสีบวกกันให้ได้
เลข 4บวก 15
15 เลขขาวบวกกันให้ได้7
แยกคอยได้ไหมเนี่ย
1 2 3
อะไรคือ 15
สีบวกกันให้ได้15 ขาวบวกกันให้ได้7
15 15ไม่พอ ให้ได้7อะไรเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
สีบวกกันให้ได้15ขาวบวกกันให้ได้ 7
7นี่น้อยมากเลยนะ7
สีบวกกันให้ได้15ขาวบวกกันให้ได้ 7
15 11ยังไงดีทีละ4ไหม
สีบวกกันให้ได้ 15
เออจริง
11
16 เอาเลย
ได้4
เฮ้ย
4
เฮ้ยสาม
เอาเลย
4
สาม
ฉันขอทีละลูกได้งง
ไม่เลย
คือสติแบบแยกไม่ได้
<laughs> จริง
คือยังไปไม่ไหนเลย
<laughs> เออ
เดี๋ยวเราจะตัดเฉพาะใบแรกนะครับ
เออว่ะ
แล้วคัดว่าวันนี้คือ
<laughs>
และคัดเลย
วิธีเล่น
นี่คือวิธีเล่น
หญิงว่าเป็นเกมใช้ความเร็วที่แบบเร้าใจแล้วก็สนุกมากเกมนั้นนะคือเกมมันมีความแบบมีคณิตศาสตร์ที่แฝงในเกมแบบเนียนๆคือใครที่ชอบเกมอย่างแนวแบบ Speed Cup หรือ Dr. Eureka เกมนี้น่าจะเป็นอีกตัวนึงที่ชอบอย่าง Speed Cup เองอ่ะมันจะมีแต่ละคนมีถ้วยอันนั้นคือแบบเรียง ถ้วยตามสีของแบบการคำสั่งว่าเราต้องเรียงให้ได้แบบสีแบบไหนอะไรยังไงหรืออย่าง Dr. Eureka เองนั้นอาจจะแบบขยับขึ้นมาอีกนิดนึงอันนั้นจะเป็นแบบ sequential thinking คือเราต้องแบบเทสสารเทไปลูกซ้ายลูกขวาเทไปฝากหลอดนู้นหลอดนี้เพื่อให้สุดท้ายคือได้ลำดับตามที่แบบการคำสั่งคือต้องการแต่อย่างตัวเนี้ยค่ะ Even Steven Odd ตัวนี้คือจะเป็นก็คือจะมีแฝงแบบบวกเลขซึ่งตัวเลขเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเยอะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่คือมันสูงสุดคือแค่36แต่ว่าเด็กๆอาจจะได้แบบฝึกบวกเลขในใจคือบางครั้งเราจะคุ้นเคยที่แบบบางทีน้องๆอาจจะฝึกอาจจะนับเลขแต่แบบช้าแล้วก็แบบเฮ้ยใช้นับนิ้วตัวนี้บางทีในเกมในบางจังหวะหญิงก็มีแบบเฮ้ยนับนิ้วบ้างเฮ้ยอะไรนะบวกกันให้ได้15ตกลงมันขาดไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันจะต้องให้เร็วให้ไวเพื่อให้แบบเฮ้ยให้ทันเพื่อนจะแบบจะเสร็จหรือยังเฮ้ยวางไปแล้ว2ลูกขาดอีกลูกนึงขาดเลขอะไรคือต้องแบบนับเลขให้ไวซึ่งมันมีความแบบเหมือนเราก็จะแบบมีการฝึกบวกเลขบวกคณิตศาสตร์ไปในนั้นตัวคำศัพท์ในเกมหญิงว่าไม่ได้ยากเลยคือคำสั่งส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างเช่น odd even คือแบบเป็นเลขคู่เลขคี่หรือว่าอย่างเช่นแบบadd up เป็นเท่าไหร่อ่ะหรือว่าแบบ dice color white color ซึ่งมีคำศัพท์ไม่กี่คำอย่างตอนเล่นก็มีจะเหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่นกันคือจริงๆคือจะมีคนนึงอ่านการ์ดคำศัพท์เปิดมาปุ๊บทุกคนจะอ่านก่อนแล้วก็ทุกคนก็ทำความเข้าใจพร้อมกันว่าโอเคเรากำลังจะแบบต้องการลูกเต๋าเซตแบบตัวเลขอะไรบ้างแล้วค่อยแบบทอยเต๋าพร้อมกันแน่นอนเต๋าคำสั่งบางเซตอาจจะเป็นดวงอย่างเช่นแบบที่เป็น1ตอง1หมดเลยอ่ะเพราะงั้นอย่างนี้คือแบบอยู่ที่ดวงแล้วใครจะแบบทอยเร็วได้ก่อนแต่บางอันก็คือจะแบบอย่างเช่นแบบเซตที่เป็นแบบ บวกให้ได้เลขเซตสีขาวได้15อย่างเงี้ยอันนี้คือแบบนอกจากแบบทอยดวงที่จะทอยได้ก็ต้องบวกด้วยแบบเอ้ยขาดเท่าไหร่อะไรถึงจะเป็น15ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกมมันก็หญิงว่าเกมมันมีแบบความสนุกตื่นเต้นแล้วก็เล่นง่ายมากตัวอุปกรณ์ทำน่ารักมากเลยคือขนาดเจ้าตัวแบบสตีเวนอย่างเงี้ยคือจริงๆทำเป็นแบบเป็นลูกเต๋าธรรมดาหรือเป็นแบบเป็นโทเค็นธรรมดาก็ได้แต่อันนี้คือทำเป็นแบบตุ๊กตาแบบเป็นยางนิ่มๆคืออุปกรณ์ดีงามมากตัวคู่มือในกล่องเกมนี้แปลกดีนะคู่มือคือทำอยู่ที่ฝากล่องด้านในคือรับประกันได้เลยว่าฝากล่องคือไม่หายแน่นอน อย่างตัวเกมอะค่ะซึ่งเป็นเกมแนวแบบคณิตศาสตร์พวกนี้จริงๆมันก็มีหลายเกมนะอย่างเช่นอย่างแบบแต่ละเกมส่วนใหญ่ที่เคยเล่นอย่างเช่นอย่าง Friday 13 หรือว่า Secret Code 13+4 พวกนั้นอาจจะเป็นเกม ที่คณิตศาสตร์ที่แบบเล่นช้าๆ คือค่อยๆ วางอย่าง Secret อย่าง Friday 13 เงี้ยก็คือบวกกันไม่เกิน 13แล้วก็แบบการ์ดเกินก็เก็บ หรืออย่างแบบ Secret Code ก็จะมีบวกเลขแบบไม่เยอะเท่าไหร่ หรืออย่าง Take It or Leave It จริงๆ Take It or Leave It อาจจะมีความคล้ายเกมนี้คือมีเลขคู่เลขคี่เข้ามาบ้างหรืออย่างที่แบบ up level ขึ้นมาคือ Suits on the Loose อันนั้นก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบอันนี้ต้องบวกเลขในใจอาจจะแบบถึง 100 ขึ้นมาเลย แล้วก็มีการคำสั่งบ้าง แต่ตัวนี้อาจจะมีความแปลกความเก๋มากไม่เหมือนเกมคณิตศาสตร์อื่นๆคือเป็น real time คือต้องเล่นแข่งกับเวลา ก็จะเป็นความเฮฮาและก็ตื่นเต้นอีกเกมหนึ่งค่ะ ที่แบบอยากให้ทุกคนได้ลองกัน ก็สำหรับใครที่สนใจไว้มาลองเล่นกันได้นะคะ ที่ Lanlalen ค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ